โอ้โหโอ้โหดูดาวสิ สั่นนุ่งนุ่งนุ่งเสร็จโจร บัวบานจัดการกับต้นไม้นี้ครับ โอ้ถูถูถู ถูถูแทงครับถูแล้วก็แทง หมุนโอกโลกครับหมุนโอกโลก ทั้งขัดทั้งถูโอ้โห น่าจะใช่ใช่ ประมาณว่าเขาเดินสายไฟแล้วก็ตัดออก บางก็ได้เวลาไปลองงา บอโทรศัพท์ดอก โอ้คันพอดีเลยโอ้โหได้ที่เหมาะนะครับในการถูหัว โอ้ถูครับถู ถูครับมีความสุขครับ ถูครับโอ้โห อืม อืมคัน คัน คัน คันนะครับคัน คัน คันนะครับคัน หลายขั้นวะเพื่อน อืมอืมอืมถูกใจเขาละอืม ไปเฮ้น้ำคันหลังเลย ไปสปาเกาหลังก่อนจักหน่อยนึงเดี๋ยววันนี้ นี่แหละจะฝ่าไปนะ รอแป๊บหนึ่งนั่นไง โอ้ยพอได้ไปวะโอ้ยนอน โอ้ตกใจ <laughs> นี่ก็ตกใจช้างนะครับ ผมว่าอย่าตกใจในความหล่อผมเลย เฮ้ยถึงยากไปหาเขายังนี่ เดินไปหาเขานะครับแกล้ง มาลูกมาเร็ว โอ้โหทำลายต้นรักของบุญหลายก่อน มานี่มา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 ไปเด้อมาอยู่ได้ดิ มาลูกแล้วลูกลูก เฮ้ยบัว บัว